วันนี้เราจะมาทำนมหมีปั่นโอริโอ้กันนะคะ จะมีส่วนผสมคือ จะมี นมหมีหนึ่งกล่อง แล้วก็เป็นนมนมสด
สดจริงๆ
นะคะนมสด อันนี้จะเป็นนมข้นหวานนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็ง
น้ำแข็งจริงๆโอริโอ้เลย
ตามด้วยโอริโอ และของเพื่อนของเราเจอ
เดี๋ยวด้วย
นี่
สวัสดีครับผมมอดิสเว้ยเดี๋ยวนี้
นะคะนี่คือของเพื่อนของเรานะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะ เราจะต้องเอานมสดใส่แก้วนี้ก่อน
อันดับแรกไปนอนกันได้
จะเต็มไปหรือเปล่า
ผมคิดว่าป้าปิดเอาแก้วเล็กมาไปหรือเปล่าครับ
ใช่ป้าว่าป้าแก้วเล็กไปนะคะตามด้วยนมข้นนะคะ
เหมือนลากเข้าไปนอน
เอ่อดูมันอาจจะช้าไปนะคะทุกคน ให้มันให้มันออกหวานนะคะ
เพราะผมชอบหวาน
เดี๋ยวเบาหวานกิน
ปกติผมกินปลาหวานแซ่เกือบเป็นปลาหวาน
ได้ยินเสียงอ่ะซาวแท็กไหมคะทุกคน
แล้วผมเปลี่ยนให้ไหมครับ
ไม่มึงอะค่ะลูก
เอาเหรอ
ถ้าศัพท์ใหม่นะว่าหนูว่าควรปิดตัวเอง
เลียวดีค่ะเลียวดีเลียวดี
ฮะ
ครอบครัวเรียวๆนะคะเราไม่ไม่คิดอะไรมากค่ะ
เน้นสร้างบันเทิง
จริงๆจริงๆเรากะว่าจะถ่ายคลิปแบบเงียบๆแต่มันเงียบไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันเปิดตัวแบบเสียงแมลงหวี่แมลงวันเต็มไปหมดเลยซูมไปค่ะซูมไปค่ะแมลงหวี่แมลงวัน
ผมไม่ใช่แมลงหวี
แมลงหวี
แมลงหวี
ผมเป็นหมู
ผมเป็นหมู
อ่ะแมลงหมูแล้วกันลูก
อ่านะคะ
อุดอุด
อ่าแก้วแก้วมันก็จะเล็กไปนะคะผิดสูตรนิดนึงนะคะ
แนะนำให้แก้วใหญ่ระดับบิ๊กเบิ้ม
เราจะ เราจะคนคนให้นมข้นมันอันนี้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเราจะเอามันลงไปก่อน
เป็น ผมคิดว่าทำไปนี่กินข้าวคน
อันนี้คือเปิดคลิปใหม่นะคะเราก็จะมึนๆงงๆกันนะคะแล้วก็จะเป็นนมสดนะคะเอ้ยเมื่อกี้ฉันใส่นมสดไปยังนะ
ยัง
ยังนะคะเอามา
ยัง หมายตายแล้วจำสูตรไม่ได้
พิธีกรครับใจเย็นครับ
เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง
กำลังกำลัง on air อยู่นะครับ
เอาน้ำขอน้ำแข็งใหม่ขอน้ำแข็งเพิ่มนะ
พอเห็น
มันเป็นการรีวิวที่เอ่อไม่ไม่มีอะไรพร้อมเลยนะคะ
พอเห็นป้าเป็นใส่นี่แล้วก็ไปใส่นี่เลย
รับรองปลาหวานถามหา
เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปต่อไปก็อาจจะดีกว่านี้นะคะอันนี้คือเบื้องหลังนะนี่คือเบื้องหลัง
การทดสอบ
เอ่อการทดสอบโอ้ยหลานหลานฉันเก่งนะคะซูมไปค่ะหลานฉันเก่งค่ะ
เมื่อกี้บอกแมลงหวีแมลงวัน
เออรู้เรื่องรู้ราวหมดรู้ไปหมดยกเว้นเรื่องตัวเองค่ะ
เอาซะดูเจ็บเลย
เห็นไหมคะเขารู้เรื่องไปหมด อืมน่าภูมิใจนะคะมีหลานแบบนี้เอาซูมไปค่ะ
แทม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 
สู้เลยมัน
อ่ะน้ำแข็งใส่เลยค่ะ
อ๋อมือมือสั่นมา
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้วครับ
พิธีกรตื่นเต้นครับ เอาหมดเลย
โอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
เอาหมดเลย
ยเราลืมเราลืมโอริโอนะคะทุกคน
โอ้โหพระผิดดึงเป็นสาสาวอาจารย์
โอริโอ
ถ้าละเอียดแล้วนิดนึงก็ค่อยใส่ไหมเหรอ
ใส่ไปเลยค่ะมันจะนัวๆ
เราไม่หยิบแบบใส่ธรรมดาเราหยิบแบบเท
อย่างนี้เลยค่ะโอ้ตายแล้วลืมล้างมืออีกต่างหาก
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม บอกเลยน้ำนี้
อะไรจุดเดิม
นะคะ แค่นี้ก็สร้างเสียงหัวเราะให้ลูกหลานแล้วนะคะเนี่ย happy
แต่มันเป็นความจริงครับ
คือมันไม่พูดก็ได้แต่มันก็จะพูดสู้ไหมคะสู้ไหม
ตายครับ
สู้ไหมคะเขาตกใจนะ
หัวเราะได้ใจมากเลยเนี่ย
ขอจับแขนได้หน่อย